ทำสามอย่างนี้ไขมันที่พุงหายไปใน สิบสี่ วัน เป็นเคสนักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ วัย หกสิบสอง ที่หน้าท้องเนี่ยลดไป สองจุดสี่ นิ้วใน สิบสี่ วัน น้ำหนักเนี่ยหายไป ห้า โล บอกก่อนนะคะว่าใช้วิธีธรรมชาติล้วนๆค่ะ คลิปนี้พี่กุ้งจะวิเคราะห์ต้นเหตุจากเคสนักเรียนจริงๆให้ฟัง เพราะถ้ารู้ต้นเหตุเนี่ยเราจะแก้ปรับได้ตรงจุดค่ะ ปัญหาจะหายไปไวมาก และถ้าเพื่อนๆฟังไปจะเห็นว่าบางเรื่องเนี่ยแก้ง่ายมาก แต่ว่าหลายคนพลาดเพราะว่าไม่รู้ดังนั้นแนะนำฟังให้จบนะคะ จะได้นำสิ่งที่รู้ในคลิปนี้ไปแก้ด้วยตัวเองได้ พี่นักเรียนท่านนี้ค่ะ น้ำหนักพุ่งเนี่ยขึ้น แปด โลในช่วง สาม ปีค่ะ พุงหนาขึ้นเรื่อยๆ ค่าการอักเสบที่ตับเนี่ยเริ่มสูงขึ้น มีอาการหิวสั่นหิวบ่อยก็เลยใช้วิธีกินขนมบ้างถั่วบ้างในระหว่างมื้อค่ะ แล้วก็กินผลไม้ทีเป็นโลๆเลยค่ะ เฉลี่ยเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด โลต่อสัปดาห์ เพราะว่าชอบแล้วก็เห็นว่ามาจากธรรมชาติกินเยอะๆได้ไม่น่าจะเป็นอะไร ใครที่เป็นแบบนี้บ้างค่ะ เม้นมาบอกหน่อยนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ส่งผลทำให้ไขมันพอกตับแล้วก็ตับอักเสบอะนอกจากแอลกอฮอล์ไขมันทรานส์ในพวกอาหารแปรรูปแล้วค่ะ สารเคมีต่างๆ แล้วก็ยังมีน้ำตาลฟรุกโตสค่ะ ซึ่งน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยจะมีเยอะในของกินที่มีรสหวานค่ะ เช่นพวกไซรัป เครื่องดื่มหวาน น้ำผลไม้ ผลไม้รสหวานๆ น้ำผึ้ง น้ำตาลทราย น้ำเชื่อม เครื่องปรุงรส พวกซอสต่างๆค่ะ เคสนี้เนี่ยนักเรียนกินขนมพวกบิสกิตแล้วก็คุกกี้ หนึ่งถึงสอง ชิ้นต่อวัน แล้วก็กินผลไม้เนี่ยเฉลี่ยนะคะ เกือบ หนึ่ง โลทุกวัน ด้วยความที่ร่างกายเนี่ยไม่ได้ใช้ฟรุกโตสเป็นพลังงาน ดังนั้นเนี่ยเมื่อกินเข้าไปค่ะ ฟรุกโตสก็จะไม่ไปผ่านหลอดเลือด จึงไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงค่ะ ก็เลยทำให้หลายคนนะคะชะล่าใจคิดว่าค่าน้ำตาลที่ตรวจเนี่ยยังดีอยู่ ก็เลยกินน้ำตาลฟรุกโตสต่อค่ะ เช่น ยังกินชานมไข่มุกน้ำอัดลมหรือว่ากินผลไม้เยอะๆ น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยเป็นน้ำตาลที่เมื่อกินเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะถูกดูดซึมผ่านลำไส้เข้าไปที่ตับเลยค่ะ โดยไม่ต้องอาศัยหรือว่ารอให้อินซูลินเนี่ยนำพาเข้าตับนะคะ และตับก็เป็นอวัยวะเดียวค่ะ ที่มีความสามารถในการจัดการน้ำตาลฟรุกโตส สิ่งที่จะได้อันดับแรกเลยก็คือไขมันไตรกลีเซอไรด์ค่ะ จะไปสะสมเนี่ยตามเซลล์ไขมันรวมถึงสะสมในเซลล์ตับเองด้วย และในการจัดการกระบวนการฟรุกโตสค่ะ ยังทำให้เกิดอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นจำนวนมาก สิ่งที่จะได้อีกอันนึงก็คือกรดยูริก ยิ่งถ้าเรามีอินซูลินสูงค้างอยู่ก็จะไม่สามารถขับกรดยูริกออกทางไตได้ค่ะ ยูริกก็จะไปค้างตามข้อทำให้เกิดการอักเสบ ทำให้ปวดตัวปวดข้อเป็นเกาต์ได้ค่ะ และยังจะเข้าไปในไมโตคอนเดรียนะคะ ซึ่งเป็นโรงงานที่สร้างพลังงานให้กับเซลล์ ก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้และสร้างพลังงานได้อย่างเต็มที่ ก็ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของเซลล์ตามมาค่ะปัจจุบันน่ะมีผลการศึกษาพบว่าไอ้เจ้ากรดยูริกเนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยค่ะ กระบวนการเนี่ยตามรูปนี้เลย นอกจากนี้นะคะน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยก็ยังไม่กระตุ้นฮอร์โมนเลปตินค่ะ หรือว่าฮอร์โมนความอิ่ม เราก็เลยไม่รู้สึกอิ่มทำให้เรากินล้นเกินหิวบ่อย หลังจากที่ coaching กันค่ะ พี่กุ้งแนะนำให้ปรับ สาม เรื่องนี้เรื่องแรกก็คืองดขนมแล้วก็ผลไม้ในช่วง สอง สัปดาห์แรกก่อนค่ะ เพราะว่าฟรุกโตสเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราลดการเผาผลาญลงค่ะ แล้วก็เก็บไขมันมากขึ้น เพราะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์กินผลไม้เป็นฤดู แล้วก็มีการเก็บพลังงานเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งที่ไม่มีอาหารกิน แจังหวะนั้นเนี่ยร่างกายเขาก็จะไปดึงไขมันจากฟรุกโตสที่สะสมอะค่ะเอามาใช้เราก็เลยไม่ตุย แต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีฤดูกาลที่ไม่มีอาหารแบบนั้นแล้วค่ะ เรามีอาหารแล้วก็ผลไม้กินกันตลอดเวลาดังนั้นถ้าเรากินฟรุกโตสเยอะๆค่ะ มันก็เลยกลายเป็นการที่ไปส่งสัญญาณค่ะ ให้ร่างกายเนี่ยลดการเผาผลาญลง และเก็บไขมันมากขึ้นรวมถึงทำให้เกิดการอักเสบสูงขึ้นด้วย ข้อที่สองค่ะ ลดแป้งน้ำตาลลงแล้วก็เพิ่มไขมันดี โปรตีนดีค่ะ กินได้จนอิ่มทุกมื้อค่ะ ลดการกินแป้งแปรรูปลงนะคะ และเปลี่ยนมากินคาร์บจากธรรมชาติที่มีเส้นใยไฟเบอร์แทนค่ะ เช่น ข้าวไม่ขัดสีมันเผือกฟักทองข้าวโพดค่ะ เวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นกลูโคสค่ะให้ร่างกายเอาไปใช้เป็นพลังงาน ดังนั้นนะคะ จึงไม่ทำให้อินซูลินเนี่ยพุ่งเหมือนเวลาที่เรากินพวกแป้งแปรรูป เช่นพวกขนมปัง หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวต่างๆค่ะ เมื่ออินซูลินไม่พุ่งเลยไม่ค้างนานในกระแสเลือด ก็เลยทำให้เก็บไขมันเนี่ยน้อยลง โดยให้กิน carb เนี่ยหนึ่งทัพพีต่อวันนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือถั่วธัญพืชต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆนับรวมในโควต้าของ carb นะคะ ไม่ใช่โปรตีนนะ ตรงนี้เนี่ยพลาดกันเยอะเลย อ้าว แล้วถั่วไม่ใช่โปรตีนเหรอใครสงสัยเรื่องนี้นะคะ กดติดตามพี่กุ้งไว้ก่อนนะ พี่กุ้งจะมาทำคลิปเรื่องนี้ให้กระจ่างอีกหนึ่งคลิปค่ะ เพราะว่าถ้าพูดในคลิปนี้ก็จะยาวเกินไป ทีนี้พอลดแป้งลงค่ะ ก็ให้เรากินโปรตีนจากธรรมชาติเพิ่ม เช่น เนื้อไข่เทมเป้เต้าหู้ คำนวณง่ายๆนะคะ ก็คือเอาส่วนสูงเนี่ยลบหนึ่งร้อย เช่น สูงหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ลบหนึ่งร้อยค่ะ เท่ากับ หกสิบ กรัมโปรตีนที่กินต่อวัน แล้วเนื้อหนึ่งขีดเนี่ยให้ ยี่สิบ กรัมโปรตีน ให้เอา ยี่สิบ มาหารจะได้ สาม ขีดหรือว่า สาม ฝ่ามือไม่รวมนิ้วนะคะ อันนี้คือปริมาณโปรตีนที่ควรกินต่อวัน แล้วให้ฟังเสียงร่างกายค่ะ ถ้าไม่อิ่มก็กินเพิ่มได้ แต่ถ้าอิ่มก็พอ หรือจะเพิ่มเป็นพวกไขมันดี เช่นพวกอะโวคาโดหรือโอเมก้าสามก็ได้ พอเรากินสารอาหารสำคัญคือโปรตีนเนี่ยเพียงพอค่ะ โปรตีนที่เรากินเนี่ยเขาจะเข้าไปในร่างกายเนี่ยใช้เวลา สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงแตกตัว แล้วก็เข้าไปสะสมอยู่ใน amino pool เพื่อเอาไว้ใช้ซ่อมแซมหรือว่าเสริมสร้างค่ะ ถ้า amino pool ตรงนี้เต็มนะคะ ก็จะส่งสัญญาณไปที่สมอง สมองก็จะส่งสัญญาณไปที่กระเพาะ เป็นฮอร์โมนความอิ่ม จึงทำให้เรารู้สึกอิ่มแล้วก็อิ่มนานค่ะ เมื่ออิ่มนานไม่หิวก็เลยทำให้นักเรียนทำข้อสาม ก็คือทำ ไอ เอฟ ได้แบบชิลๆสบายๆ แล้วก็ยังกินได้สามมื้อ พี่กุ้งให้เริ่มทำจาก สิบสี่ทับสิบ ในสัปดาห์แรกค่ะ แล้วค่อยขยับมาเป็น สิบหกทับแปด ในสัปดาห์ที่สอง ก็เลยทำให้ไขมันตรงพุงเนี่ยหายไป สองจุดสี่ นิ้วใน สอง สัปดาห์ ลดไปเลย ห้า โลค่ะ แม้ว่าจะอยู่ในวัย หกสิบสอง นักเรียนบอกว่าอิ่มนานไม่มีอาการหิวสั่นเหมือนเมื่อก่อนเลย อันนี้เป็นเพียงหนึ่งในนักเรียนพันคนนะคะ ที่พี่กุ้ง coaching แล้วได้ผลไวใน สิบสี่ วันค่ะ ตอนนี้พี่กุ้งเปิดคอร์สอวสานความอ้วนฉบับผอมได้ไร้โรค และมีการคุยวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุ แล้วก็ปรับให้เหมาะเป็นรายบุคคลนะคะ ก็เลยทำให้นักเรียนเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ไวมาก เพราะว่าเราเนี่ยแก้ได้ตรงจุดค่ะ แล้วก็สามารถปรับระบบเผาผลาญให้ยืดหยุ่นแก้ภาวะดื้ออินซูลิน ด้วยการปรับพฤติกรรมต่างๆ ทั้งการกินรวมถึงการทำ ไอ เอฟ ให้ถูกวิธี คอร์สนี้นะคะไม่ต้องกินคลีน ไม่ต้องนับแคล ไม่มี shake ชงแทนมื้ออาหารค่ะ สนใจให้พี่กุ้ง coaching คุยกับพี่กุ้งได้ค่ะ